กูทำได้เลยเลยช่วงนี้ วันนี้กูเปิดเกมครั้งแรกในสัปดาห์
เออ อ๋อเออกลัวไม่ว่างๆเลยนี่
ไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมทีมมาทำทำไมวะโทมัส เซา
Ah, I love this part of our show. Who will get to the new vault first?
ตกใจหมดเลย
Ka-ching, the ultra rares. It's not just about the big drops, you know.
เนี่ยได้ยินปะ ดีมะดีมะ ไม่ได้บันทึกไว้ปะ
มึงหมายถึงใครหมายถึงไทม์เหรอ
มึงชัวร์เลย ใช่ กูให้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 บันทึกไว้
A contestant is down, leaving behind their unbanked coins.
Change is good, especially in the bank.
อ่า
Nice move from the Vogue.
ไอเตอร์มึงชัวร์เลย กูว่ามึงเป็นคนเปิด ไอโทมัสอะ
ฮะ ไม่กลัว
And there's another vault available for our cash-hungry teams.
ไอไทม์ตอนนี้เล่นเล่นดีขึ้นมาเลย ไม่มี input lag แม้แต่นิดเดียว แค่ frame rate มันเหลือแปดสิบทำไมไม่รู้ น่าจะต้อง optimize แหละจริง
Back in action.
คือเสียงลำโพงเสียงไมค์มึงอะเบา แต่ว่าพอเป็นเสียง
Following an elimination out there.